그래서
ฮึบ
생굴은 파는데 생굴은 안 익히고 그냥 먹어.
เอามาดูอีกสักรูปสิเป็นเลยมองดินี่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกคุณ เรียกคุณอันนั้นใครกินนั่นน่ะโอ้ยน้ำจิ้มเฮ็ดเองครับ ฮึบ
아들한테 보내주는 거야? 응?
เด้ ส่งไปลูกเบิ่งว่าซั่น เรามารู้ว่าเฮ็ดอย่างนี้ 맛있어? 고기 맛있어요?
맛있어요.
บื้อ วันนี้เราทำอะไรกันครับ
วันนี้ล้างหอยไม่รู้ว่าหอยหยังก็เป็นแบบนี้ หอยคือก้อนหินนี่
เขาเรียกว่าคนเกาหลีเขาเรียกคุล เขาเรียกคุลนะครับผมคุล
หยังก็คือเนี่ยคือก้อนหินคือหยังนี่
นึกว่าก้อนหินคือจังหินบ้านห้องผู้เฒ่าเอาไปฝนยาไหม
เพราะว่า โอ้
คือหินผู้เฒ่าฝนยา
ถ้าไปหา
มันติดกันบ่เคยหนิง
มันติดกันไปเลย ถ้าไปหากินคือสิบ่ได้กินดอกแบบนี้สิหินเบิดนั่นล่ะ
คิดว่าจะเป็นก้อนหินติ
เออ
อันไหนล่างแล้วนี่
นู่นเดี๋ยวจะล้างอีกรอบนึงอยู่น้ำมันเดือดไป
อันไหน โอ้บ่ น้ำก็กำลังเดือด
เออเดี๋ยวนะค่อยเอาไปใส่
วันนี้มีงานใหญ่นะครับเฒ่าแก่
ให้เลิก5 โมงเลย
ให้เลือกก้อนกำหนด ถ้าเฒ่าแก่ซื้อนี่มาให้ลูกน้อง มาเลี้ยงลูกน้องครับมื้อนี้
บางแน่หอยหยังมันคือหินคือหยังนี่
<laughs> เอา
เอ้าบ่ปิดบ่
ปิดนะหัวหน้าผมเปิดเบิ่งเมื่อกี้ผมว่าน้ำฮ้อนหรือบ่ฮ้อนนะ ผมนึกว่ามันเป็นสองชั้นว่าจะเอาชั้นหนึ่งมาเอาหอยนะ เดี๋ยวจะใส่ภาชนะอีกอย่างหนึ่งไป
มึงนะหอยหยังเนี่ย
อะไรนะ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม
เออเออเออ
เอาไปก้อนก็ได้ตัวชุดแรกนี่
เดี๋ยวมีชุดแรกแล้วเดี๋ยวล้างอันนี้เบิดก่อน
โอ้ยนี่หอยมันหอยแฝดหรือไงนี่
ล้างน้ำ นี่เด้แปดบ่เนี่ยแปด
โอ้นี่มันกระแง้มมันอยู่นี่แบบนี้เขามันกระแง้มอยู่นี่แสดงว่าเวลาเขาเอาไปนึ่งไปต้มมันจะแง้มออกมาอีกมั้งนี่บ่รู้อันนี้บ่เคยกินแต่เพิ่นบอกว่าอยู่บ้านเฮาไม่มี เฒ่าแก่บอกว่าที่เมืองไทยไม่มีเพราะว่ามันจะอยู่กับ เมืองที่เมืองหนาวนะครับ
เบิ่งดูเอาเบิ่งเด้อคือหินบ่นี่จะว่าคือหินบ่เนี่ย
คือจะหินฝนไอ้ฝนยาบ้านเฮานี่แล้วนี่ เนาะ เขานั่นไปหาบ่ได้กินอีหลีเลยเฮ้ยนี่
บ่ได้กิน
ถ้ามันเฮาไปหานี่ หอยหรือหินกันแน่
หิน
เอายกมาดูสิ
เดี๋ยว
โอ้สอบนี่ว่ามันหลายบาทอยู่บ่นี่โอ้โหนะครับ อากาศหนาวๆมาย่างมาลวกกันทั้งนอกวันนี้โอ้ยจากแนวใดเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ตายตาย
ใส่ละหมอหมอมาตั้งทางนี่
นี่ อันนี้ก็ได้เอาอันนั้นลงมาเอานั้นลง จะเอาไปลงหม้อแล้วนะครับ โอ้เฒ่าแก่สปอร์ตได้เลยวะ
โอ้มือกับบาดบ่ดอกละ
โอ้กับบาทแล้วนะมันก็
ตั้ง หินคักๆเนาะนี่ หินคักๆเนาะหอยหินเนาะ
เบิ่งบ่คักก็บ่ว่าหอยแล้วนี่ บ่เคยกินจักเที่ยนะแบบนี้บ่เคยซื้อกินเด้อ
แต่สิว่ามันหยังบ่ติ
อยู่มา เฮ้ยบ่รู้จักแหละ แต่เคยเห็นอยู่นะในตลาดก็มีแต่บ่เคยบ่กล้าซื้อกินบ่รู้
เบิ่งอันนี้3 อันพุ่น
แม่ง โอ้ยนะครับ อยากรู้คือกันว่าหน้าตามันสิเป็นจังไดนะ
อันนี้อ้าแล้วนี่บ่มี
โอ้ยมันเน่าแล้ว
เน่าแล้ว
แกะออกเลยแกะได้บ่
แกะบ่ได้เลย
ใส่กันเลย หมดยัง โอ้โห
เอาไปใส่เอานั่นให้ใส่เต็มนั่นเอาแนวครอบไว้เราบอกเลี้ยน่ะเอาไปย่างไปที่ล่างไม่ถ่าไป
โอเค โอ้ คุณว่าสั่นว่า ครั้งแรกที่ได้ทำกินเองนะครับผม ไม่เคยกินและก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆแบบนี้นะครับ ให้มันเสมอปากหมอป่ะ ให้มันงุ่มได้พอดีเห็นป่ะ ก็จะขาดหน่อยนึงนะกัน เกือบเต็มวะ เออ มาอีกแล้วหนึ่งหม้อนะครับผม ใส่ให้เต็ม ไม่รู้ว่าบ้านเราเขาเรียกหอยอะไรนะครับนี่ แต่เกาหลีเขาเรียกว่าคุณ เขาแก่ว่า คุณพะนะ ห่วยว่ามันเน่าหรือบ่นี่ โอ้ยนี่เน่าเดียว ใส่ให้หมดนะครับ เออมีหอยแมงภู่น้อยปนมาพร้อมนี่ มันเน่าหรือบ่นี่ ดูสิปิดฝาได้ไหม โอ้โห พอดี พอดีพอดี พอดีพอดีไฟเปิดบ่ล่ะ เรียบร้อย วันนี้เถ้าแก่เลี้ยงนะครับโอ้โห นี่แหละไม่เคยทำกิน เดี๋ยวไปล้างให้ มักคืออย่างในตัวล้างหอยนี่ ว่านะของแถมเถ้าแก่แถมมาให้ เถ้าแก่ก็สิมากินน้ำมือนี่แหละ วันนี้เรากินหอยกันนะครับ หอยเกาหลี แต่ไม่รู้ว่าหอยอะไร เพราะว่าหน้าตาหอยแบบนี้ผมก็ไม่เคยล้างกินเองนะครับนี่ คือก้อนหินที่ยาตุว่าล่ะ เถ้าแก่ซื้อมาให้
บ่แม่นซื้อมาให้ดอกเถ้าแก่อยากเถ้าแก่ซื้อมาสู่ลูกน้องกิน
เถ้าแก่หาเรื่องอยากกิน ก็เลยซื้อมาให้ลูกน้องเฮ็ดสู้กิน
มีคนเฮ็ดให้กินเด้
เออ ลูกน้องเพิ่นติดใจกันแจ่วปลาแดก ติดใจน้ำจิ้มลูกน้อง บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเด้หอยอันนี้ เทิงย่าง เทิงย่างเทิงนึ่งมันหลาย สอบบักใหญ่หนึ่งเนาะ ว่าสิบ่ 5-6 กิโลพุ่นบ่ 5 3-4 กิโล
ไป ได้หลายกว่านั้นแล้วเนาะ
แม่นบ่
80 โลพุ่นน่ะ
ถุงใหญ่เลย
ถุงบักใหญ่
ถุงบักใหญ่หนึ่งเนาะ ให้เลิกงานตั้งแต่หัวค่ำให้ลูกน้องมาเฮ็ดแนวกิน ไปหาซื้อนั่นซื้อนี่มาแล้ว เทิงเหล้าเทิงเบียร์มาสู่ลูกน้องกิน <laughs> โอ้ย ลูกน้องจังบ่กิน ว่าบ่กินก็กินนำเหล้าแหน่อยู่ดอกสิบ่คือ ว่าบ่กินก็สิเป็นแต่เป็นบาปโพด กินเป็นหมู่เลา
ยังหาหมู่กินอยู่ติ
ยังหาหมู่กินอยู่ลูกพี่ก็เลย อยากไปซื้อมาบ่เป็นหยัง บ่เคยเห็นก็ได้เห็น บักหอยก็ได้แต่มันหอยอิหยัง
บ่พ่อก็เอาใส่นี่เด้อ มันก็เสียบเอา ค่ะ
ล้างก็ล้างยากมันคือก้อนหินคือว่าล่ะบาดมือเด้อ โอ้ หอยนี่ก็ติดมานำนี่หอยแมงภู่น้อยนี่ ใส่กันหมดเลย เออ โอ้ใบแห้งบ่ได้ที่บาดมือเด้นี่หอยนี่ก็ดิ หอยแมงภู่นี่อันตรายเว้ย ทำน้ำจิ้มเสร็จหรือยังเอามาโชว์สิ
แล้วดูเอาแล้ว อันนี้ผสม
โอ้ยก็มันจะสิขวมเลย <laughs> เบิ่งแบบนี้ก็ขวมแล้วเลย อันนี้แล้วบ่น้ำสองแล้วบ่
อืม
จักมันบักหอยแนวใดไป บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นจักเที่ย
เจ้าจมลงนี่เลยแหม่เจ้าสิมาล้างที่ละหน่วยในหอบลงนี่ก็ล้างเศร้าใส่รถมันสิแล้วมันเจ้าสิได้ย่างบ่มื้อนี่นะข้างตรง แล้วก็ย่างหอบใส่หอบลงนะหอบนี่เขาจะเอาไปให้เราย่างถ่านะบ่แม่นเราถ่าย่างนี่สิ
โอ้ยสามหน่วยจังซี่นี่สิย่างเลย
เจ้า เศร้าเศร้าเศร้าใส่ให้เราไปย่างถ่ามันบ่ได้กินง่ายเด้
ไปไปก่อน โอ้ย
นี่
ดินมันหลาย
อืม
แยกกินข้างนอกกินข้างในมันกำลังเริ่มอ้าแล้วนี่ หอยเริ่มอ้าแล้วนะจ๊ะ
แม่นถูกความฮ้อนบ่
ไม่แน่ไม่รู้สิ เถ้าแก่ก็ดีดีหาแต่แนวมาสู่ลูกน้องกิน ฮะ เออ อันเมืองหนึ่งเจ้าดูสุกไปหนึ่งหอยน่ะ
어, 이건 뭐야?
ต้มปลาติเอาซ้อนไหมรอบไหม
우와우,
แซงเซิล
수프. 이거를
ซุปเป็นซุปเอิ้นซุป
우리나라는 국이라고 그래, 국. 같이 먹어, 이거는
อันนี้เขาเรียกว่าคุ้นมันบ่นี่
우리 둘이야?
เย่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 
너는 안 먹어?
เฮาบ่กินบ่
บ่เจ้ากิน
อันนี้อันนี้ 사진 먹어봐요.
응.
เขาเรียกว่าคุล 어때요? 괜찮아요?
아우, 매워.
매워 เผ็ดได้ใส่พริกอยู่บ่
บ่เผ็ดดิล่ะ บ่เผ็ด
<laughs>
야, 너 뭘 넣었어?
อันเมโออยู่
안 매워? 안 매워요? <laughs> แกงปลา
아, 다른 맛이야, 다른 맛.
อันเมโออยู่ แซ่บบ่
<laughs>
ถามมาดู
괜찮아요?
개회. 좀, 조금 더 먹어봐야 알아.
ชิมดู
네 เราสดแต่น้ำตอนนี้มันฮ้อนอยู่เนาะ
เออหัวก็หัวแต่สุกเนาะ
무슨 수프?
ซุปเนาะก็เขาเรียกว่าซุปบ้านนี่
맞아?
แต่มันนี่หอย
เออบ่เผ็ดดอก
นี่คือเขาเรียกว่า
이게 이름 뭐야?
ต้มปลาต้มปลา ต้มปลา
똠뿌라.
เด้ต้มปลาปลา생선 생선물 아 생선
생선.
ปลาเด้ 물고기 생선
무슨 물고기야?
เอา
몰라요
เอาอันนี้ก็ให้เจ้าเอิ้นไหม
อันนี้เรียกว่าคุณอันนี้เขาเรียกว่าคุณ
ให้เรา
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
แยกให้เราต่างหากเออแยกกันเลยแยกเอาเออให้เออไอ้นั่นให้เราเออ
เอาของใครของมันเลย
그래서
ครับ
생굴을 파는데 생굴은 안 익히고 그냥 먹어.
เอามาดูอีกสักลูกสิเป็นไงมองดินี่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกคุณ คุณ เรียกคุณอันนั้นใครกินนั่นน่ะอู้น้ำจิ้มเฮ็ดเองครับ
เออ
ฮึบ <laughs>
아들한테 보내주는 거야?
<laughs>
응?
เด้ส่งไปลูกเบิ่งว่าซั่น <laughs> เราบ่รู้ว่าเฮ็ดอันนี้ 맛있어? 느낌 맛있어요?
맛있어요.
บื้อ <laughs> อืม